แล้ววรวิทย์หมูอ้วน คนงุ้งงิงงุ้งงิง <laughs> Yaya จะเอาไม้ตีหัวนะ <laughs> ตอนนี้ก็คืออยู่ใต้ทะเลหมอกของที่ไหนสักที่นะคะ น้องงัวก็คงจะงงนะคะว่าขึ้นไปทำอะไร สวัสดีค่ะ มาพบกับ yaya อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือจะไปนอนป่ากันจะไปนอนบนเขานะคะ มากับหมูอ้วนสองคน เราจะไปตามหาวรวิทย์กับน้องเซ้งกันนะคะ
สวัสดีค่ะ หมูอ้วนค่ะ เหนื่อยมากขอของหนักมาก
วรวิทย์อยู่ไหน
ไม่รู้อยู่ในป่า
เดี๋ยวเราต้องไปตามหาวรวิทย์ให้เจอก่อนนะคะ เพราะว่าวรวิทย์เนี่ยเขามาก่อนไอ้ยากับหมูอ้วนนะเราตามมาทีหลังนะคะ เดี๋ยว ไปตามหากันว่า
ข้างบนน่าจะเราขับรถขึ้นมาเนาะ yaya เนาะ
เออทางมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะเธอ
ตรงเนี้ยเราขับได้แต่ว่าข้างบนเราขับไม่ได้
เหรอ นี่เลยค่ะ เราก็เข้ามาในป่าละ ที่นี่ก็คือ ป่าอันไกลแสนไกลนะคะ เราขึ้นมาตั้งนานแล้วยังหาวรวิทย์ไม่เจอเลย ไม่รู้ว่าจะหลงป่าหรือเปล่าหมูอ้วนจะพาหลงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ อ่ะพอเราสองคนเดินมา สักพักหนึ่งนะคะ ก็มาเจอควัน นู่นเลย วรวิทย์ก็ก่อไฟแล้วเรียบร้อยนะคะ
อุ้ย
โอ้เอื้อเดี๋ยวไปดูกันว่าวรวิทย์กับน้องเซ้งเขาทำอะไรกันอยู่
อ้วนมาถึงแล้วหมูอ้วนและ yaya ก็มาถึงแล้ว
ใช่ นี่เอามาทำอะไร
ลบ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  มาทำโต๊ะกินหมูกระทะ
โอ้ มาตั้งนานแล้วยังไม่ได้เลยเหรอ
โอ้โห
ไหนอะหม้อหมูกระทะ
นี่เลยค่ะ ที่พักที่วรวิทย์สร้างไว้นะคะ วรวิทย์สร้างไว้นานหรือยังเนี่ย
ประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนแล้วเหรอ
ได้เดือนกว่าๆแล้ว
อืมผ้าใบก็คือทิ้งไว้นี่เลย
อืม ทิ้งเลย
อืมหมูว่ารอบหน้าเรามานอนกันได้นะ
แน่ใจนะ
ได้เลย
<laughs>
ไม่มีอะไรมีแค่พวกหมาใน
โอ้มาใน
แล้วก็เสือบางทีก็อาจจะมาถึงแต่
ไม่เมื่อวานเห็นข่าวอ่ะเสือมาถึงตรงนู้นแล้ว
ตรงไหน
ตรงเอ่อ ตรงเขาเรียกว่าอะไรวะ
<laughs> โอเค
แม่กษาเออ
<laughs> นี่ขนาดบอกว่าไม่ค่อยมีอะไรนะ มีแต่หมาในกับเสือ <laughs>
ไม่มีหรอกแถวนี้ไม่มันไม่มา
เอ
มาไม่ถึงเนาะ
เอตรงขุนทับวออ่ะวรวิทย์
อืม
จุก
แต่มาถึงเนี่ยเราก็ประสบพบเจอกับปัญหาอันใหญ่หลวงนะคะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรหมูอ้วน
ไม่ใช่เพราะว่าเราผัวเมียพูดไม่รู้เรื่อง
<laughs> วันนี้เนี่ยจริงๆวรวิทย์เนี่ยจะมาเลี้ยงหมูกระทะพวกเรานะคะ แต่ก็คือไม่เอากระทะมานะคะ <laughs> แล้วเราจะกินหมูกระทะยังไงนะคะ
หมูจุ่มแล้วกันเนาะ
ก็
หมูจุ่มหม้อ
ได้หมด
<laughs> ได้กินหมูหมูจุ่ม
มีน้ำจิ้มใช่ไหม
มี
โอเค
ไม่มี
<laughs> ไม่มี <laughs> กลับบ้านเลย
กินหมูต้มต้องแบบไม่มีเกลือ
<laughs> โอเค เดี๋ยวจะทำยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวพามาดู
ไป
ที่นอนของวรวิทย์นะคะนี่
เยอะแล้วแล้ว
มีกองฟืนอยู่ตรงนี้ด้วย มีเศษขี้เถ้านะคะ หมูว่าเราก็นอนบนนี้แหละ เราไม่ต้องผูกเปลแล้วมั้ง
อืม
เนาะ
แล้วก็ต้องผูกเปลให้เรากางมุ้งกางยุงอยู่ดี
รอแล้วฝั่งนี้เราจะอ๋อเราเราผูกยังไงอะผูกขวางเหรอ
แล้วก็ผูกนอนเนี่ยผูกเนี่ย
แล้วฝั่งนี้เราจะมัดยังไง มัด
ไม่ต้องมัดไง
อ๋อปูเฉย
นี่ สูงมากเห็นไหม
ๆเออ อ่ะเดี๋ยวจะนอนยังไงก็
อ๋อนี่ไง
ค่อยหาวิธีเอา
ยาย่าก็ไปหาไม้มาเสียบรูตรงนั้น
เออ แล้วเธอล่ะ
ก็มัดด้วยกันไง
<laughs> วันนี้วันนี้เธอไม่ต้องปัดที่นอนแล้วนะ วันนี้เธอไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
วันนี้อยู่เฉยๆ
<laughs>
ขยันเกินไปเดี๋ยวหน้าแพ้อีก
ยิ่งแพ้ง่ายๆอยู่นะคะนี่ส่วนวรวิทย์กับน้องซิงเนี่ยก็กำลังเตรียมที่ ที่ให้เรานั่งกินหมูกระทะที่จะกลายร่างเป็นสุกี้นะคะ
หมูจุ่ม
<laughs> หมูจุ่มใช่ไหมโอเค
ถ่ายไหมเนี่ยวรวิทย์
โอ้โห น้องเซ้ง น้องเซ้งชำนาญมาก ไปกับพ่อบ่อยใช่ไหม หรือว่ามากับวรวิทย์บ่อย
ต้องบอกว่าไปกับวรวิทย์บอย
<laughs> เก่งเพราะวรวิทย์เลยใช่ไหม หมูอ้วนลองบ้างไหม
no ทำทีนึงนี่คืนนี้นอนไม่ได้แล้วนะ
ยกแขนไม่ขึ้น
ไม่
ทำไมอะ
มันทำไม่ได้ตั้งแต่มีดแลบแล้วแหละ <laughs> มันแข็งนะ ไข่มันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย
เลยอะ yaya กับหมูอ้วนอ่ะเราก็
นั่งดู
นั่งให้กำลังใจแล้วกัน เดี๋ยวจะพาไปหาหมูอ้วนนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้ได้ยินว่าจะไปหาฟืนนะคะ แล้วก็เงียบหายไปเลย นี่ <laughs> ทิ้งทิ้งฟืนไว้ที่นี่นะคะ ก็ไปแอบทำอะไรตรงนู้นไม่รู้ อ้วนทำอะไรเงียบเชียว
ส้ม
ส้ม ใช่เหรอ
อืม
ในป่านี่มีส้มด้วยเหรอ
อืม
ส้มอะไร ส้มป่าเหรอ
ไม่รู้
อู้ดูสิลูกดกด้วยนะ กินได้เหรอหมูอ่ะ
แล้วส้มมันกินไม่ได้หรอ
ใครมาปลูกทิ้งไว้อ่ะ
ก็ที่ของพ่ออะ
เหรอพ่อมาปลูกทิ้งไว้เหรอ
พ่อไม่น่าปลูกของใครไม่รู้
<laughs> กินได้จริงเปล่า กินได้ครั้งเดียวเหมือนพี่จงบอกหรือเปล่า
แต่มันคือส้มนะ
<laughs> เออ มีต้นส้มอยู่ตรงนี้ด้วยพ่อมาปลูกทิ้งไว้แน่ๆเลย
เนี่ยมันมีเม็ดๆเหมือนส้มแหละ
เนี่ยดูสิ ลูกดกด้วยนะ
หรือว่ามันคือเงาะ
เปรี้ยวไหมเออ มันน่าจะเป็นองุ่นหรือเปล่า
ไม่เปรี้ยวนะ
อร่อยป่ะไม่เปรี้ยวด้วยเหรอ
กิ้วเราไม่บอกไม่อร่อยใช่ไหม
เออ ไม่รู้ ไม่ได้ยิน
มันก็อร่อยนะ
อ่ะถ้าหมูอ้วนกินไปสักพักหนึ่งหมูอ้วนไม่เป็นอะไรเดี๋ยวย่าค่อยไปกินนะคะทุกคน
นั้นเล็กเกินไป อืม
มันสูงเกิน
อืม
สูงเกิน
หาไม้ดิ
เอ่อวรวิทย์กับน้องเซ้งเนี่ยเข้ามาทำงานนะคะ ส่วนเราสองคนเนี่ย มาหาของกิน
ก็มันมีของกินอยู่ตรงหน้า yaya จะไม่กินได้เหรอ
สุกแล้ว ก็ถ้ามันเป็นของที่กินไม่ได้ก็ไม่กินนะ
ก็อันนี้มันคือส้มไง นี่
ลูกใหญ่อะ
อืม
ลองชิมลูกเล็กก่อนว่า เป็นมันเป็นส้มจี๊ดหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่น่าใช่ละ
ไม่ใช่
ลูกใหญ่
มันเป็นส้มที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ เพราะไม่มีใครมาใส่ปุ๋ย <laughs> ลองนี้ดู ต้องลองอันที่มันสุกๆเลย
อันนี้ก็ เหลืองๆแล้วนะ
อันนี้ต้องเอาสุกๆด้วยเห็นไหมเห็นไหม
มันสูงอ่ะ
เมื่อกี้ก็เด็ดจากอันนี้มาแล้ว
เปรี้ยวมาก
เมื่อกี้เอาลงมาได้นะ
อืม ลูกใหญ่มันไม่ค่อยเปรี้ยวนะ
อืม กินไหมเดี๋ยวตีให้
เดี๋ยวหมูอ้วนน่ะจะสอยลูกที่อยู่สูงๆนะคะ
โอ้
เพราะว่าลูกใหญ่เนี่ยมันจะอยู่สูง
<laughs> แต่ว่ามันจะแตกนะ เพราะว่ามันโดนกระแทกมันโดนตี ลองชิมดูน้ำเยิ้มเชียว
เอาไปปั่นกินได้เลยเนี่ย
เราต้องมาใส่ปุ๋ย
มาตั้งไกลเพิ่งมาใส่ปุ๋ยต้นส้มต้นเดียวเนี่ยนะ
ใช่ก็ถ้าเราคิดว่าเราจะมากินทุกปีอ่ะ
อืม เปรี้ยวกว่าลูกแรกที่ไทยอีก
เหรอ
มันน่าจะอยู่ที่ลูกมันแล้วล่ะ
<laughs> บางลูกก็หวานบางลูกก็เปรี้ยว ขนาดได้หนึ่งลูกอ่ะ หนึ่งลูกบางซี่ก็หวานบางซี่ก็เปรี้ยวอ่ะ เมื่อกี้กินซี่แรกนี่หวานหวานกินซี่ต่อไปนี่เปรี้ยว
นี่เลยดกมาก แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะออกไปทางเปรี้ยวๆนะคะ หวานนิดหน่อย บางลูกก็ใหญ่ บางลูกก็เล็ก บางลูกก็เปรี้ยว บางลูกก็ไม่ค่อยเปรี้ยว อ่ะ เราสองคนกินจนหนามใจละ เราก็จะไปช่วย ไปช่วยวรวิทย์ทำงานนะคะ หน้าที่ของเราสองคนก็คือคนหาฟืนนะคะ <laughs> หมูอ้วนไปละ
สีลูกๆหน่อย ครับไม่เห็น
นี่เลยพอยาย่ากับหมูอ้วนไปหาฟืนมาเสร็จนะคะ วรวิทย์ก็ทำโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมวรวิทย์
เอ่อยังไม่เสร็จ เสร็จละเหลือไอ้ม้านั่งฝั่งนี้
อ๋อ
แต่ว่าไม้ไผ่หมด
อันนี้ก็คือตั้งหม้อบนนี้ได้เลย
อืม
โอ้โห
แต่เดี๋ยวจะต้องตั้งตรงนี้ก่อน
อืม
ให้มันเดือดแล้วก็ค่อยย้ายมานี่แล้วก็ค่อยกิน
อืม เป็นจิ้มจุ่มไปเลย
ตอนนี้จะ อืมใช่
กินร้อนๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวก็จะทำที่นั่งฝั่งนี้ต่อ
เอ่อไม่รู้ว่าถ้าขี้เกียจก็ครั้งหน้า <laughs> ก็นั่งทีเดียวฝั่งนู้นเลย
<laughs>
ก็ไม้ไผ่หมดละ
อ่า ฝั่งนี้ก็ยืนกินแล้วกัน <laughs> อ่า หมูอ้วนก็ทำหน้าที่แม่สีเรือนนะคะ หมูอ้วนก็เตรียมหม้อเรียบร้อย มันฟืนมันจะไหม้ไหมน่ะ
ได้ เอามาล้าง
อ๋อ
ล้างก่อน
ตอนนี้ก็คือรอน้ำเดือดนะคะ
น้ำมันเดือดไวมาก
ใช่ไหมเพราะไฟแรงมาก
วรวิทย์ต้องทำสูงสูงวรวิทย์
ร้อนด้วยแล้วก็
วรวิทย์คิดเท่าลงข้างล่างหมดแล้ว
ควันด้วยนะคะ
ได้กินได้
มีฮอร์โมนดอกคลาวอ่ะตุ้มเม้งตังอ่ะ
อืมไม่เป็นไรหรอก
เนี่ยดูวางแป๊บเดียวเองใกล้จะเดือดแล้วนะคะดู
สูงหน่อยดิ
ใส่เลยใส่หมูใส่ ของกินลงไปเลย
นี่เลย มีปูอัด มีหมูสไลด์
มีวุ้นเส้น
มีวุ้นเส้น แล้วก็มีผักด้วยนะคะ
แล้วก็ ผักอยู่ไหนไม่รู้ผักอยู่ในหัว
<laughs> นี่ละเอามาอยู่ เดี๋ยวหมูอ้วนก็จะเตรียม ใส่หม้อเลย แล้วเราก็จะไปกินกันแล้วนะคะ หิวแล้ว
ชิดชิดอยู่นี่ละ
ยาวปิดเทอมแล้ว
เรียนรู้เรื่องไหม
ต่อมา ต่อหมดแล้วกัน
<laughs> คืออาจารย์
ไม่ต่างจากเราแล้วนะ ตอนนี้ใกล้จะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวรอเอาหม้อเนี่ยมาตั้งตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยใส่ผักใส่วุ้นเส้นใส่ปูอัด เพราะว่าอันนี้เนี่ยสุกไวอยู่แล้ว เมื่อกี้เนี่ย yaya บอกว่าวรวิทย์เลี้ยงนะคะ วรวิทย์บอกว่าไม่ใช่ วรวิทย์ไม่ได้เลี้ยงนะคะ ไม่รู้ว่าหมูใครอยู่ในตู้นะทุกคน พวกเราก็เลยหยิบหมูออกมา แล้วก็เอามากินเลย <laughs> ของหมูอ้วนหรือเปล่า
หมูอ้วนไปเที่ยวมายังไม่ได้ซื้อหมูมาเลย
เอาล่ะ น่าจะเป็นของครูนิดกับครูสันนะคะ เพราะตอนนั้นเราไปกินหมูกระทะบนเขาวัวมานะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรต้องเราต้องรีบกินเพราะว่ามันเริ่มมีกลิ่นแล้ว
ตด ตกทอดมาถึงหมูอ้วนแล้วก็วรวิทย์จนได้เนาะ
ใช่ เพราะว่ารอบนั้นไม่ได้กินกันไง เราต้องรีบกินด้วยแหละ เพราะว่าหมูมันนานละหลายวันแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอหมูอ้วนตักหมูออกก่อนบางส่วน เพราะว่ามันเต็มหม้อแล้ว
หมอเราน่ารักเกินไป
เวหาจนหูแล้ว
กินไปร้องไห้ไป
โอเคค่ะตอนนี้ก็พร้อมกินละ แล้วเราก็จะจะไปหมูอ้วนเนี่ย ไม่ค่อยจะหิวหรอกนะคะ หมูอ้วนเนี่ยนั่งรอก่อนใคร <laughs> ไม่หิวเลย
ได้หิว
โอเค เดี๋ยวจะไปกินกันแล้วค่ะ
พร้อมพร้อม
ไม่มีอะไรที่เธอต้องการ ถึงฉันพยายามแค่ไหนเธอไปให้เธอหมดใจ ขึ้นสมอง ให้เธอเดิมเธอเลยมีความ ความรักฉันเป็นแค่ลมเท่านั้นเป็นแค่ลมที่มันพัดบางๆไม่มีทางฉัน รู้แล้วรู้ว่าเธอ
เซ็งไม่ใช้ซ่อมอ่ะ
yaya กับหมูอ้วนเนี่ยเราก็อิ่มแล้วนะคะ เหลือวรวิทย์กับน้องเซ้ง ส่วนหมูอ้วนเนี่ยอิ่มปุ๊บทุกคนน่าจะทุกคนเอ่อน่าจะรู้ฉายาหมูอ้วนแล้วนะคะ นี่ กินเสร็จปุ๊บ
กินปุ๊บนอนปั๊บ
<laughs> กินเสร็จปุ๊บ
หาที่นอนปั๊บ
หาที่นอนเลยเนี่ยเนี่ยฉายาหมูอ้วนมาจากไหนนะคะ ทุกคนนี่
เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้นี่อ้วนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
<laughs> หมูอ้วนเนี่ยจะนอนตรงกลางเลยนะคะ yaya จะนอนริมนี้ แล้วก็ริมนี้เนี่ย หมูอ้วนโอ้ยหมูอ้วนมาวรวิทย์นอนตรงนี้เหรอหรือว่าตรงนี้
นี่แหละอัดกันสี่คนเลย
อ๋ออัดกันในนี้
จะได้อุ่นๆหน้านี้หน้าหนาว
โอเค เนาะ
ข้างนอกอ่ะไม่มีหลังคาฝั่งนู้น
อืม ก็เดี๋ยวนอนกันในนี้เลยสี่คน ตอนนี้หกโมงเย็นแล้วค่ะ มีลมนิดหน่อย ที่นี่นี่ดึกๆนี่ลมแรงไหมวรวิทย์
อืมน่าจะไม่มีลมมากข้างล่างนี้
อืม
เพราะมันโล่งไงรอบๆลมตีแต่บนยอดไม้
อืมอืมอืม อืมนี่แหละ อาจจะไม่ค่อยหนาวใช่ไหมหนาวไม่เท่าไหร่
น่าจะไม่ค่อยหนาวละ
อืม
หลายวันมานี้
ตอนนี้ yaya ก็มาผูกเปลเตรียมที่นอนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะนี่
ดูหมูอ้วนมาก่อนใครยังทำไม่เสร็จสักทีเลย
<laughs> เหลือ
มัวแต่ซ้อมนอน
<laughs> ซ้อมนอนนานไปหน่อยนะคะ
อย่าถึงนอนยังไม่ใช่
<laughs> นี่เลย อันนี้ก็เป็นของน้องเซ้งนะคะ เราก็จะอัดอัดกันอย่างนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้ก็คือควันเข้าตาหนักมาก คาดว่าจะไม่น่าจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เหมือนที่วรวิทย์บอกนะคะ เป็นไงนอนพอนอนลงอย่างนี้นี่ร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่หนาว โอเค เดี๋ยวยาจะขอตัวไปนอนแล้วเหมือนกันว่าแต่หมูอ้วนนะคะ จะไปนอนแล้วเหมือนกัน ว่าแต่ว่าแต่เขานะเข้าตัวแล้วทีนี้ พอเริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็ได้ยินเสียงแมลงร้องนิดหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรหมูอ้วนเขาเรียกว่าตัวอะไร
จักรจันทร์
เหรอ
จักรจันทร์ใช่ไหมวรวิทย์
อะไรไม่รู้อะ
แต่ว่าข้างในข้างข้างในเนี่ยข้างตรงที่เราอยู่เนี่ยมืดแล้วนะคะ
จิ้งหรีด
<laughs> ตรงที่เราอยู่เนี่ยมืดแล้วแต่มาดูท้องฟ้ายังสว่างอยู่ยังเห็นพอยังยังมองเห็นท้องฟ้าอยู่นะคะ
จิ้งหรีดก็ใช่
ไม่รู้ว่าจิ้งหรีดหรือจักจั่นหรือตัวอะไรไม่รู้นะคะ
โอ้เยอะแยะไปหมดเลย
<laughs> ส่วนวรวิทย์กับน้องเซ้งเนี่ยนั่งผิงไฟกันอยู่นะคะ แต่ว่าผิงไฟแบบมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ <laughs> ผิงไฟแบบมองไม่เห็นอะไรเลยทุกคนนี่ ไฟก็ไฟก็ไฟก็จะดับแล้วเนอะเหลือนิดหน่อยตรงนู้นนะ
ไม่รู้แหละเราเข้าห้องนอนแล้ว
<laughs> เราสองคนคือไม่สนใจอะไรละ
อิ่มแล้วก็หลับอย่างนี้เขาเรียกว่าหมูอ้วนจริงๆด้วย
อืม อืม โอเคค่ะเดี๋ยวย่าก็จะเข้านอนเลยนะคะนี่
มันแคบจังอะ มันปูกว้างๆอะ
ได้ยินสองคนข้างในเปเขา
กว้างๆดิ
สองคนที่เขานอนด้วยกันนะทุกคน งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง yaya จะเอาไม้ตีหัวนะ
จุ๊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 เดี๋ยวลูกคนที่สามไม่มา
เอ้ย ไม่ได้นะเดี๋ยวกุ้ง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 นี่
เราเล่น เสียงดังเมื่อกี้ yaya ก็ตกไปแล้วรอบนึง
ใช่
นี่
ยิ่งไม่ค่อยแข็งแรงอยู่นะตรงเนี้ย
ไม่รู้เป็นรูหรือยัง
ไม่รู้
เมื่อกี้ yaya เดินแล้วก็กว้า
อ๋อ
เกือบอะเกือบตกเกือบหัก
ไง
โอเคเดี๋ยวก็จะนอนกันแล้วนะคะ
ตอนเล่น
yaya นี่ดึกๆไม่ตื่นแล้วนะทุกคน นอนอย่างเดียวเลย เช้าค่อยเจอกันตอนเช้าเลยแล้วกันนะคะ ฝันดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน
อืม
ตอนนี้ก็เกือบจะเจ็ดโมงแล้วนะคะ
วันเอาเสื้อกันหนาวมาให้หน่อย
ทุกคนก็ตื่นกันหมดละ คิดว่าน่าจะตื่นกันหมดแล้วนะคะ แต่ว่า
ไอ้นี่ก็ที่
ยังไม่ลุก มีวรวิทย์เนี่ยลุกไปอยู่คนเดียวเนี่ย
อะไร เนาะ
ไปก่อไฟอยู่นะคะ นู่นเลย ตื่นเช้าปะ ตื่นก่อนใครเลยนะคะ ตื่นมาก่อไฟ
ไฟยังไม่ดับเลย
ยังไม่ดับใช่ไหม
ยังถ่านไฟเก่ายังคลุกกลุ่นอยู่
อืม
อยู่ข้างใน
หนาวนะคะดู แล้วก็คือเมื่อคืนเนี่ยฝนตกตลอดทั้งคืนเลย แต่ว่าตกไม่หนักนะคะ ตกปอแปะปอแปะ แล้วก็
ต้องดูผ้าห่มพี่โจงว่าเปียกหมดหรือเปล่า
<laughs> เมื่อคืนเนี่ยก็ฝนสาดนิดหน่อยนะคะ ก็เลยลุกมาเอาผ้าห่มพี่จงนะคะ ทิ้งไว้ที่นี่ก็คงจะไม่เอาแล้วมั้ง <laughs> ก็เลยเอามาทำก็เลยเอามากั้นไว้นะคะ ฝนจะได้ไม่สาด แต่ก็ยังมีฝนหยดบ้างนิดหน่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่ ยังพอนอนได้นะคะ หนาวมาก
หนาวเลยเหรอ
ใช่ yaya น่าจะหนาวอยู่คนเดียว ดูบรรยากาศ <gasps> ทำไมอะ
มันลื่นขึ้น
มันลื่น ที่นอนที่นอนหายเหรอ ตื่นมาที่นอนหายเหรอ
ที่นอนมันอยู่ข้างล่างนู่น กำลังขานู่น
<laughs> แล้วนอนสองคนไง น่าจะถีบทั้งสองคนอ่ะ มันก็เลยไปอยู่ข้างใน
<laughs> มันลื่นไง
<laughs> แต่ว่าเมื่อคืนน่ะร้อนนะ นอนไปนอนมานี่ร้อนมากต้องเอาผ้าห่มโยนทิ้งเลยอ่ะ
ใช่
แต่ว่าเพิ่งจะมาเย็นๆ หนาวหนาวช่วงเช้าเช้า
ช่วงใกล้สว่างเนาะ
อืม ใช่ ส่วนน้องเซ้งนี่
หลับไม่ตื่น
น้องเซ้งนี่
ไม่ขยับตัวเลย
<laughs> ไม่เห็นหัวเลย
มุดอยู่
คุมโปง
มุดอยู่นู่น
เออ
มุดอยู่ข้างนอก
หมอกลงด้วยค่ะทุกคนนี่ ก็ถือว่าอากาศดีเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวดูว่าเช้าเนี้ย หมูอ้วนกับวรวิทย์จะทำอะไรให้เรากินกันนะคะ น่าจะไม่พ้น
บะหมี่กึ่ง <laughs> เมนูประจำของแก
<laughs> อาหารเช้าประจำของพวกเรา น้องเสียงเริ่มดุกดิกดุกดิกละ เพราะว่าพวกเราคุยเสียงดังนะคะ
ที่มั่นใจมากไม่เอาเสื้อกันหนาวมาด้วย
<laughs> ไม่อยากจะลุกออกไปเลยค่ะทุกคน เพราะว่าหมูอ้วนบอกว่าอยู่ข้างนอกนี่หนาวมาก yaya เปลี่ยนใจละ ไม่ไปข้างนอกละ อยู่นี่แหละ รอจนกว่าหมูอ้วนจะทำมาม่าเสร็จ <laughs> เอาไปกินทีเดียวเลยนะคะ เฮ้ยดีนะเนี่ย เอาเสื้อแขนยาวมาด้วย แล้วก็ผ้าห่มสองผืนนะคะ
ของผืนเลยเหรอ
ใช่ ผืนใหญ่ผืนเล็ก
ป๋า
แต่ว่าเมื่อคืนผืนใหญ่เอาเป็นผ้าปูที่นอนมา <laughs> โอเค เดี๋ยวรอหมูอ้วนเนี่ยทำกับข้าวให้พวกเรากินก่อนนะคะ ไฟแรงมาก แป๊บเดียวก็น่าจะได้กินแล้วแหละ ไม่นาน ดูข้าวของของเรานะ <laughs> กระจัดกระจายเลย ตอนนี้ก็ ทยอยกินมาม่ากัน อิ่มแล้วนะคะ หมูอ้วนก็ไปเก็บที่นอนละ yaya นี่เก็บเสร็จละ รอกลับอย่างเดียวเลยนะคะ ฝนก็ยังคง ฝนยังคงปล่อยๆอยู่นะคะทุกคน
ตกทั้งคืนเลย
เนาะ
หลับสบายเลย
หลับสบายแล้วไม่ร้อนเหรอเมื่อคืน เอา yaya ร้อนคนเดียวอีกแล้วทุกคน
โอ๊ย
<laughs> ร้อนใช่ไหม
เขาขี้หนาว
ตอนแรกก็หนาวๆอยู่นะเดี๋ยวเย็นๆอยู่นะ นอนไปนอนมานี่ร้อนมาก
คืนนี้ไม่ได้ห่มผ้านอน
ใช่ไหม yaya นี่ถอดเสื้อแขนยาวทิ้งเลยอะ
จะมาห่มตอน เพิ่งจะมาห่มตอนใกล้สว่าง
<laughs> โอเค เดี๋ยวคนอื่นก็จะทยอยเก็บข้าวเก็บของนะคะ
นะแม่
แล้วพวกเราก็จะเดินทางออกจาก ป่ากัน ตอนนี้ก็เก็บของกัน ใกล้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ yaya เนี่ยลืม ลืมแกะผ้าห่มออกนะคะ เพิ่งนึกได้ตอนที่วรวิทย์ขึ้นไปแกะอยู่ ก็ไม่เป็นไร วรวิทย์ก็แกะให้แหละ ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเก็บของกันเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านกันเลย น้องซิงนี่ พร้อมกลับบ้านมาก
รู้สึกหนาวไม่หนาวสองตัวแล้วนะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นหมอกควันผสมกับหมอกธรรมชาตินะคะ แต่ว่าหมอกธรรมชาติจะเยอะกว่า
หมดแล้วใช่ไหม
โอ้โห ควันออกปากเลยค่ะทุกคน โอเค พร้อมละ Let's go กลับบ้านกัน
ไป
อุ อุ ไปทางไหนละ
เดินตรงๆไปแล้วกัน <laughs>
โอ้ บรรยากาศคือดีมาก
หมอกหนามาก
พวกเราก็ออกจากป่ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ มาถึงที่จอดรถของ yaya กับหมูอ้วนแล้วนี่ ดูลงเซงดิแล้วดูรองเท้าชิลมาก
เดี๋ยวน้องซุป
โอ้
ไปตู้เหมือนวรวิทย์แน่โอ้ยไม่เหมือนอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวพวกเราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ จะกลับบ้านหลายรอบละ ไม่ถึงบ้านสักทีนะคะ
ก็ไงเขาเขาก็
นี่เลยค่ะ บรรยากาศก็คือถูกปกคลุมไปด้วยหมอกนะคะ ยังมีหมอกให้เห็นอีก นึกว่าจะไม่มีหมอกซะละ ฝนตกด้วยนะคะ หมอกก็เลยลง
อยากให้ยาย่าเดินไปถ่ายตรงนู้นแต่มันไกลอะเนาะ
ใช่ <laughs> มันไกล
ไกล
<laughs> เดี๋ยวเดินกลับมาเดี๋ยวทุกคนหายหมดอีก อ่ะ ตอนนี้ก็รอรถหมูอ้วนนะคะ
เว้ยระวังเหยียบขา
อือหือ
ใกล้
นี่เลย โอเค ไปแล้ววรวิทย์หมูอ้วน เมื่อคืนฝนก็คือตกปล่อยๆตกปอแปะทั้งคืนนะคะ ก็เลยทำให้ถนนเนี่ยลื่นนิดหน่อย ห่วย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  พอลงมาถึงตรงนี้นะคะ หมอกหนามาก ไม่สามารถมองเห็นคนอื่นได้ละ ไม่รู้ว่าไปถึงไหนต่อไหนกันแล้วนะคะ ฝนก็ยังคงปล่อยๆอยู่ นี่เลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ yaya ก็มาอยู่ในหมู่บ้านต้นมะม่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูไปชมหมอกนะคะ ไปดูหมอกบนเขาวัวนะคะ วันนี้หมอกลงนะคะ เดี๋ยวไปดูวิวกันว่าเป็นยังไงนะคะ yaya ก็ขึ้นมาถึงบนเขาวัวแล้วนะคะ นี่ ก็มาเจอวัววรวิทย์อยู่สามตัว หนึ่งตัวก็คือกำลังกินบ้านวรวิทย์อย่างอร่อยอร่อยนะคะ บ้านฟางที่วรวิทย์เนี่ยมาสร้างเอาไว้อีกหนึ่งตัวอยู่นี่ ก็คือถูกปกคลุมไปด้วยหมอกนะคะ ตอนนี้ yaya ก็อยู่ใต้หมอกแล้ว พอดีว่าฝนตกด้วยนะคะ เมื่อคืนตกถึงเช้าเลย ก็เลยทำให้หมอกเนี่ยลงนะคะ ไม่สามารถมองเห็นไกลๆได้ละ มองเห็นแต่ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนู้น ไปอยู่ข้างบนดูนะคะว่า ถึงจะขึ้นไปข้างบนก็ไม่เห็นอะไรนะคะ <laughs> หมอก หมอกหนาเกินอึอึโอ้โอ้ทุกคน หัวโขก <laughs> หัวโขกกับตัวนี้ โอ้ย ได้ยินไหมอะ นี่เลย ตอนนี้ก็คืออยู่ใต้ทะเลหมอกของที่ไหนสักที่นะคะ ต้องมีที่ไหนสักที่ที่มองเห็นตรงนี้นะคะ <laughs> โอ้ แล้วก็หนาวแต่ว่าหนาวไม่มากเท่าไหร่ ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะคะ ว้าว ทุกคน เออไม่ใช่ วรวิทย์หมูอ้วนแล้วก็น้องเซ้งเนี่ย ตอนนี้น่าจะถึงบ้านแล้วนะคะ <laughs> หรือไม่หมูอ้วนก็คงจะแบบ อ้าว มองกระจกรถนะคะ อ้าว yaya หายไปไหนอีกละ yaya ยิ่งชอบหายอยู่นะคะ <laughs> ขับรถตามหมูอ้วนอยู่ดีๆหายอย่างเงี้ย หมูอ้วนก็แบบ อ้าว yaya หายตลอดเลย น้องงัวก็คงจะงงนะคะว่าขึ้นไปทำอะไรข้างบนก็แก๊กก็แก๊กนะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวยาก็จะ ลงไปแล้วก็จะกลับบ้านเลยนะคะ เพราะว่า รู้สึกโอ๊ย <laughs> รู้สึกว่าฝนเนี่ย จะ เริ่ม หนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ไปดีกว่า เดี๋ยวฝนตกหนักเจอฝนกลางทางนี่แย่เลยนะคะ เดี๋ยวยาก็จะขอตัวลาตรงนี้เลยแล้วกันนะคะทุกคนจะกลับบ้านแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าพวกเราจะไปนอนที่ไหนกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย